สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมมอวเล่คลิปนี้เราก็มาติดตามการสัมภาษณ์หลังเกมของโค้ชอิตาลีกันบ้างครับ ที่แน่นอนครับว่าถึงแม้อิตาลีเขาจะชนะสาวไทยของเรา แต่เป็นการชนะที่ไม่ได้ชนะง่ายๆเลยครับ สาวไทยของเราก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน สู้กับอิตาลีได้ถึง ห้า เซตเลยครับ หลังจากจบการแข่งขันโค้ชอิตาลีก็มีการให้สัมภาษณ์ครับ โดยโค้ชก็มีการยอมรับเลยว่าการที่เล่นกับสาวไทยของเรานั้น เป็นเกมที่ยากเสมอ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะชนะทีมไทย แต่ก็ยังคงใช้ความพยายามจนสามารถเอาชนะทีมไทยมาได้ นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของโค้ชอิตาลีครับ นี่แหละครับสาวไทยของเราเล็กพริกขี้หนู เชื่อได้เลยว่าสาวไทยของเราเปิดสนามมาด้วยการเล่นแบบนี้ ทีมอื่นๆก็คงจะไม่ปล่อยผ่านครับ คงจะเต็มกับทีมไทยของเราอีกเป็นอย่างแน่นอน แต่ละทีมก็จัดเต็มกันสุดๆครับ เรามารอเชียร์สาวไทยของเราให้สามารถคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุดกันต่อไปครับ สู้ๆนะครับสาวๆ